สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงโทรศัพท์นะครับไม่มีเสียงนะครับเวลาโทรนะครับ ก็คือว่านะครับ เราใช้งานทั่วไปนะครับดูหนังฟังเพลงก็มีเสียงอยู่นะครับแต่เมื่อเวลาโทรนะครับเราโทรหาเขานะครับทำไมเสียงมันไม่ได้ยินหรือเสียงมันเบานะครับเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับเราก็กดปุ่มเพิ่มเสียงแล้วมันก็ยังไม่ดังอีกนะครับ นายช่างจนมี หนึ่งเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถแก้ไขเองได้มาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นหนึ่งเทคนิคที่นายช่างจนเจอบ่อยมากนะครับ ใครที่รู้สึกว่าเวลาโทรแล้วเสียงเบาได้ยินเสียงฝั่งตรงข้ามเบานะครับมีหนึ่งเทคนิคที่นายช่างจนจะ มาบอกเพื่อนๆนะครับลองไปทำตามคลิปนี้นะครับส่วนมากนะครับทำตามแล้วหายนะครับ ส่วนมากทำตามแล้วหายนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราทำเองได้นั่นเองนะครับคืออะไรนะครับเดี๋ยวนายจนจะลองโทรนะครับลองเช็คตังค์นะครับ121เรายังไม่โทรหาใครก็ได้นะครับลองเช็คตังค์ตามซิมนะครับถ้าเป็นซิม DTAC ก็101ถ้าเป็นซิมมนูคอก็121อย่างนี้ แล้วโทรออกนะครับ ปุ๊บ เรายังไม่โทรแล้วเรามากดปุ่มเพิ่มเสียงตรงนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้เป็นแค่เสียง เรียกเข้าหรือเสียง รอสาย หรือเสียงอื่นที่ไม่ใช่เสียงที่เรา ได้ยินนะครับเสียงที่เราได้ยินเราต้องมีการโทร นะครับเมื่อเราโทรแล้วนะครับเรารู้สึกว่าได้ยินเสียงเขาเบานะครับรอเขาบอกเขารอแป๊บนึงเดี๋ยวเรา เพิ่มเสียงก่อนนะครับเราก็กดปุ่มเพิ่มเสียงได้เลยนะครับ เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับส่วนมากเสียงจะลดเองนะครับแต่ถ้าเราปรับแล้วมันยังได้ยินอู้อี้อู้อี้อยู่ไม่ค่อยชัดเสียงไม่ออกมา ให้เราดูที่ลำโพงมุมบนนะครับ ลำโพงมุมบนโทรศัพท์ของเรานะครับ จะอยู่ที่เราตรงที่เราแนบหูเรานะครับมันจะเป็นรูแบบนี้ แล้วมันจะมีช่องเล็กๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับมันจะมีช่องเล็กๆนะครับรูเล็กๆหลายๆรูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงก็ส่งสัญญาณขึ้นไปนะครับมันส่งไม่ผ่านไอ้ตะแกรงเล็กๆพวกนี้นะครับ ให้เราใช้แปรงสีฟันนะครับที่ไม่เปียกนะครับให้ใช้แปรงสีฟันที่มันแห้งนะครับห้ามใช้เปียกนะครับมาปัดตรงนี้นะครับมาขัดนะครับ มาขัดตรงรูนี้นะครับมาขัดตรงรูนี้นะครับ ให้เราขัดแล้วก็ทิ่มไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ฝุ่นที่รูพวกนี้เล็กๆเนี่ยมันหลุดออกไปนะครับแล้วเสียงก็จะสามารถผ่านขึ้นมานะครับยังหูของเราได้ นั่นเองนะครับเราก็จะสามารถแก้ไขเองได้นะครับเบื้องต้นนะครับถ้าเราทำแบบนี้ทำตาม2ขั้นตอนนี้แล้วยังไม่ดังก็แสดงว่าลำโพงของเราเสื่อมสภาพนะครับถ้าลำโพงเสื่อมสภาพมันจะค่อยๆนะครับดังค่อยลงค่อยลงค่อยลงแล้วไม่ดังในที่สุดนั่นเองนะครับหรือบางลำโพงบางตัวนะครับพอไม่มีการค่อยนะครับพอขาดหรือว่าเสียก็คือ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเราจะปรับยังไงก็ไม่ได้ยินเสียงเราก็ต้องไปเปลี่ยนลำโพงนั้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่นายจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับถ้ามีข้อสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็คลิปนี้นายจนก็ขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ลำโพงเบาลองเอาคลิปนี้ไปใช้ดูนะครับสวัสดีครับ